สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี สองพันหกสิบห้า ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด กันนะครับ Credit Credit โจทย์จาก Twitter Math for T U ครับ โจทย์ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ กำหนดให้ A และ B ทำงานอย่างหนึ่ง โดยทำด้วยกันนะครับ จะเสร็จภายในเวลาที่กำหนด ถ้า A ทำงานครึ่งหนึ่ง จะเสร็จก่อนเวลาที่กำหนด หนึ่ง วันครับ และถ้า B ทำงานครึ่งหนึ่ง จะเสร็จหลังจากเวลาที่กำหนด สอง วันนะครับ ถ้า A กับ B ทำงานด้วยกัน จะทำงานอย่างเดียวกันนี้เสร็จภายในเวลากี่วัน ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูเลยนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ ทีนี้ครับ ผมสมมติว่าตัว A เนี่ยครับทำงานได้ A ส่วนใน หนึ่ง วันนะครับ ส่วน B ครับทำงานได้ B ส่วนใน หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็สมมติว่าเออทั้งสองคนนี้ครับทำงานในเวลาที่กำหนดที่ว่าเนี่ยคือตัวแปร t นะครับ t คือเวลา ซึ่งอันนี้หน่วยเป็นวันนะครับ จะเห็นว่าจากบรรทัดแรก เราสามารถตั้งสมการได้เรียบร้อยแล้วนะครับว่า A และ B ทำงานอย่างหนึ่งด้วยกันเสร็จภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยนะครับ ก็คือจะตั้งสมการได้ว่าตัว A ครับทำงานได้เวลา ที วันเนี่ยก็คือจะได้เท่านี้ส่วนพอดีนะครับ ส่วน B ทำงานได้ ที วันเนี่ยก็คือได้ บี ที ส่วนเนาะนะครับ มารวมกันก็จะกลายเป็น เอ ที บวก บี ที เท่ากับงาน หนึ่ง งานนั่นเองนะครับ จึงตั้งตั้งสมการได้ว่าตัว เอ ที บวก บี ที เท่ากับ หนึ่ง งานนะครับ ต่อมาโจทย์บอกว่าถ้า A ทำงานครึ่งหนึ่งจะเสร็จก่อนเวลาที่กำหนด หนึ่ง วันครับ จึงกลายเป็นตัว A ครับทำงานก่อนเวลาที่กำหนด หนึ่ง วัน หมายถึงว่าตัวเวลามันควรจะน้อยลงเนาะ เพราะว่าก่อนเวลาที่กำหนดจึงกลายเป็น A คูณกับ t ลบหนึ่งนะครับ เท่ากับงานครึ่งงานเนาะ ต่อมาครับ โจทย์บอกว่าถ้า B ทำงานครึ่งหนึ่งจะเสร็จหลังเวลาที่กำหนด สอง วันนะครับ ก็จะกลายเป็น B คำว่าเกินเวลาที่กำหนดหมายถึงว่าใช้เวลาที่มากขึ้นเนาะ ดังนั้นเวลาที่ว่าเนี่ยต้องคือบวกไปอีกสองนะครับ จะกลายเป็น B คูณกับ t บวกสอง เท่ากับหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ส่วนนี้ผมตั้งเป็นสมการที่สองนะครับ สมการที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมจะกระจายเข้าไปนิดนึงจะกลายเป็น a t ลบ a เท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็เก็บเอาไว้ก่อนครับ และสุดท้ายนี่คือสมการที่สามครับ สมการที่สามผมกระจาย b เข้าไปเช่นกันนะครับ จะกลายเป็น b t บวก สอง บี เท่ากับหนึ่งส่วนสองครับ เก็บเอาไว้ก่อนเช่นกันนะครับ จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการถามว่าถ้า A กับ B ทำงานด้วยกันจะทำงานอย่างเดียวกันนี้เสร็จภายในกี่วันนะครับ จึงตั้งสมการ ได้เป็นดังนี้ แล้วก็ โกของเราก็คือต้องการหาค่าตัวแปร t นั่นเองว่าใช้เวลา t เนี่ยคือเวลาที่กำหนดที่ทำงานทั้งสองคนเนี่ยใช้เวลากี่วันนะครับ ทีนี้จะเห็นว่า เมื่อนำสมการที่สองบวกสมการที่สามนะครับ มันจะมีสิ่งที่พอจะกำจัดไปได้อยู่ก็คือตัวนี้ครับ ก็คือ at บวก bt เป็นหนึ่งนะครับ จากข้อมูลที่หนึ่งนั้นนั่นเองครับ ผมก็เลยนำสมการที่สองบวกสมการที่สามนะครับ จะกลายเป็น at บวก bt ครับ แล้วก็ลบ a บวก สอง b ดังนั้นตัว at บวก bt เท่ากับหนึ่งเนี่ยจากสมการที่หนึ่งเรามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งหนึ่งฝั่งซ้ายก็ตัดกับหนึ่งฝั่งขวาไปนะครับ จึงกลายเป็นลบ a บวก สอง b เป็นศูนย์ หรือก็คือเป็น สอง b เท่ากับ a นั่นเอง นะครับอ่ะเผื่อไม่เห็นภาพเนาะก็จะกลายเป็นศูนย์ลบ a บวก สอง b เท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น สอง b ย้ายลบ a ไปฝั่งขวาก็จะกลายเป็นบวก a นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ด้วยความที่เราต้องการหาค่าตัวแปร t นะครับ ก็เลยพยายามกำจัดตัวแปร a และ b ออกไปให้ได้เนาะ ผมก็เลยนำสมการที่ เอ่อสองกับสามมาเท่ากันนะครับ จะเห็นว่าสมการที่สองกับสามเท่ากันเนาะ เพราะว่าหนึ่งส่วนสองเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ อันนี้สังเกตเห็นว่านะครับ a คูณกับ t ลบหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองเนาะ เท่ากับ b คูณกับ t บวกสองนะครับ ผมแทนค่า a เท่ากับ สอง b เข้าไปนะครับ จะกลายเป็น สอง b คูณกับ t ลบหนึ่ง เท่ากับ b คูณกับ t บวกสอง ซึ่ง b เนี่ยเป็นส่วนของ b ที่ใช้ในการทำงานเนาะ ดังนั้นมันไม่ควรเป็นศูนย์นะครับ b ทำงานได้ศูนย์งานก็ไม่ได้เนาะ ก็ดังนั้น b สามารถหารทั้งสองข้างของตัวสมการได้นะครับ เพราะว่าถ้า b เป็นศูนย์อันนี้หารไม่ได้แน่นอนครับ แต่ว่าถ้า b ไม่เท่ากับศูนย์เนี่ยก็คือหารได้นะครับ จึงกลายเป็นเมื่อหารด้วย b ตลอดทั้งสองข้างของตัวสมการนี้จะกลายเป็น b อ่ะสองคูณกับ t ลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ t บวกสองนะครับ กระจายสองเข้าไปครับ กลายเป็น สอง t ลบสอง เท่ากับ t บวกสอง เพราะฉะนั้นจากตัวแปรนี้ครับ ย้ายค่า t ไปฝั่งซ้ายครับ จะกลายเป็น สอง t ลบ t เป็นตัว t นะครับ ย้ายค่าลบสองไปฝั่งขวาจะกลายเป็นเอ่อสองบวกกับสองที่เป็นลบมาบวกเป็นฝั่งขวาครับ กลายเป็นสี่นั่นเอง ดังนั้นเวลาที่ใช้ในการทำงานที่กำหนดก็คือเป็นสี่วันนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ข้อนี้เท่านี้นะครับ ตอบว่าเป็นสี่วันนะครับ